ว่ามากินข้าวห่วมผ้ามากินปลาห่วมจุ๊บ
สวัสดีครับ
มากินกล้วยห่วมดีมากินเบียร์ห่วมกามาอาบน้ำห่วมวังมาเอาบุญน้ำกันมาผูกแขนแม่ชี
ขอยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเชียงใหม่ CM Varity นะครับ
สุบรรณกัลยาน้ำเดียว
วันนี้เราก็ได้มาที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ
เอาบุญกฐินน้ำกันเด้ออยู่สำนักแม่ชี
ของแม่ชี
บางคนก็บ่ฮู้เด้ว่าอยู่หม้องใดสำนักปฏิบัติธรรมเพิ่น
ซึ่งท่านมีอายุ 108 ปีนะครับ ชื่อว่าแม่ชีศรีสุบรรณ กัลยานะครับ แม่ชีศรีสุบรรณกัลยา
โอ้วันนี้คุณตาชาญโอ้ตาชาญก็มาเนาะ
นะครับ ในสำนักสงฆ์ เป็น
เอาเจ้ากับข่อยเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อนามสกุลกันใกล้ๆกันอยู่ดอก
สถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะ
เจ้าพลาโพข่อยพลาแพ้ว
ของภาคอีสานที่โคกศรีนะครับ
อายุบ่ไกลบ่ไกลกัน
ก็ตอนนี้ก็ได้ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ
แต่จริงแล้วพี่น้องเราอยู่ทางบ้านกลางมุ่นอ้นนากุ้งนี่ก็หลายอยู่เด้บ้านมุ่นอ้นบ้านหยัง
มา พระอาจารย์พลนะครับ เมื่อกี้โอได้อ่านไลน์ อ่านคอมเมนต์ให้กับช่องพระอาจารย์พลด้วยนะครับเมื่อกี้
โอ้นั่นแหละ พวกพ่อนี่คนบ้านกลางเนาะแม่นอยู่ดอกเขาก็เว้าอยู่ว่าลูกหลานบ้านกลางเฮานี่ล่ะบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก
รู้สึกว่าได้รับเกียรตินะครับ พระอาจารย์พลรู้จักแล้วก็จำโอได้จากช่อง พี่มุดาไกลบ้านนะครับ
บอก ผมนี่ก็คนบ้านพ้นพ่อได้บ่แม่นบ้านอื่นเด้ แต่ว่าอยู่ทางพุ่นซื่อๆเด้ผมก็ได้ นามสกุลผมคนละชม
เราเป็นผู้น้อยเนาะไม่น่าจะไม่ต้องผูกมือให้ ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ
อ๋อมหาใดเนาะมหาสุวินหรือมหาบ่แม่นมหา
ให้ตาชาเนาะผู้อาวุโส ผูกมือให้กับ
อาจารย์ชวน อาจารย์ชวนนี่บ่ได้เป็นมหา
แม่ชีนะครับ โอ้ดูช่องลุงพันธุ์ปั้นข้าวจี่ช่องไทยบ้านนอกเด้อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มากว่ามหาแล้ว พอความเว้ามันไหลกว่ามหาเขาเอิ้นมีหาชวนเลย
ม แบบ มืออาชีพมากนะครับ ตั้งกล้อง
เฒ่าลุงพันธุ์คนบ้านเรา
นะครับ
บ้านเราครับ
เหมือน ช่างภาพมืออาชีพเลยนะครับ
อ๋อครับ
ช่องพี่นาทีนะครับ
เอาดีแล้วล่ะ
ช่องลุงแหวงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีคนก็รู้จักเจ้าหลายเขาก็เอิ้นตาซ่านตาซ่านอยู่ผู้ใดไปทางไหนก็ได้เพราะว่ามันดังทั้งทีวี ผมก็เฮ็ดเจ้าอยู่ทางนั้นล่ะ ครับแม่นอยู่ดอก
ช่อง พี่ชาย
60 กว่าปีก็เฒ่าแล้ว
ชัยสายชาแนลนะครับ ช่อง
60 แล้ว
พี่ระวานนะครับ
แม่นอยู่เจ้าเกิด
แน่น้องโอสตูดิโอก็กำลังอัดคลิปอยู่นะครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค ยายรองก็กำลังขมักเขม้นกับการ บรรยายนะครับ แม่พีนะครับ แล้วก็พ่อฟื้นนะครับ
แม่นอยู่ดอกเจ้ากับเจ้าพวกกัน2 ปีเนาะ
มากันหลายช่องนะครับ ทุกๆครั้งที่ลุงพลได้ย่างกรายนะครับ ไปที่ไหนนะครับไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่ที่ไหนก็จะมี
เอาเข้ามาเด้อลูกเต้าเด้อลูกไผ่หลานนาง ลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้เข้ามาผูกคอต่อแขนเด้อ
ช่องยูทูบเบอร์ติดตามลุงพลไปตลอดนะครับ นั่นก็แม่ผู้ใหญ่นี่
มีแต่ลูกไผ่เข้ามาผูกแขนให้เด้อ
แม่ผู้ใหญ่ออฟนะครับ กับพ่อนิ่มก็มานะครับวันนี้นะครับ ตาชาญก็
เอาพี่น้องที่อยู่ด้านนอกด้านในเด้อด้าน
นำฝ้ายสายสิญจน์นะครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังยังไม่ทันได้ผูกแขนกับเขามาเด้อ
เตรียมมาผูกข้อมือเนาะ
เวลาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ให้โอกาสกับพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลได้มาผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขนให้กับ
ยาอาชิกับพี่แอนนะครับ
คุณแม่หรือคุณย่า
กับแม่สาวมณีเนาะ ป้าแตน
สุบรรณกัลยาราม
ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวโอจะพาไปดู เมื่อกี้พาไปดูรอบนึงนะครับ
แม่นบอก
แต่ว่ามันเด้งเนาะ
เอาไป
สิ่งที่โอ๊ตอยากจะนำเสนอก็คือพุ่มบายสีนะครับ
เอา
ของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่โอ๊ตอัดไว้ คือมันเด้งออกไปนะครับ ด้วยความร้อนหรือว่าด้วยความจุ memory มันน้อยน้อยไปนะครับ ก็โอก็ต้องขอกลับไปพิจารณา และก็พัฒนาในจุดนี้นะครับ ไปแก้ไขข้อบกพร่องตรงเรื่องของสัญญาณนะครับ ที่นี่นะครับ ก็กำลังจัดเตรียมเป็นปรำบวงสรวงนะครับ เป็น นะครับ แท่นบวงสรวงของ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ พิธีบวงสรวงแต่ว่าจัดตั้งไว้ก่อนนะครับ เป็น บายสีใบตองนะครับทำด้วยใบตองแล้วก็ประดับประดาสวยงาม นะครับ ถ้าเรามองใกล้ๆนะครับ จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ละเอียดละออมากนะครับ สวยงามนะครับ วิจิตรการตานะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ อยากทำเป็นจังเลยเนาะ มันคือรายละเอียดนี่คือ a lot of work เลยนะครับ คือทำ ต้องใช้เวลาทำนาน แล้วก็ต้องใช้เวลาทำหลายๆคนนะครับ ทำหลายๆคนเพราะว่าคือ โอก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่แรกนะครับ ที่วิจิตรบรรจง แล้วก็ เป็นใบตองล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เยอะด้วยนะครับ นี่นะครับ พญานาค7เศียรนะครับ มี7เศียรอยู่7เศียรนะครับ9เศียรนะครับ แล้วก็5เศียรนะครับ3เศียรนะครับ1เศียร3เศียร5เศียร9เศียร7เศียรนะครับ ที่ประดับประดานะ วันนี้พร้อมด้วย บายสีนะครับ เป็นรูปของกระทงบายสีนะครับ ทั้งเล็กนะครับ กลาง และขนาดใหญ่มากนะครับ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์สีดำนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ที่ศาลานี้นะครับ โอก็เพิ่งเคยเห็นที่แรกนะครับ ที่พระพุทธรูปเป็นองค์สีดำนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น พญานาคนะครับ พันไปที่เสานะครับ แห่งนั้นนะครับ นี่นะครับประรำพิธีนี้ก็ ในเต็นท์นะครับ เต็นท์ที่นี่ก็จะเตรียมสำหรับงานวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นการทอดกฐินนะครับ แต่เรามาก่อนนะครับ1 วันเนาะ แล้วพรุ่งนี้ลุงพล ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ลุงพลจะไปเกี่ยวข้าวนะครับ ที่วังเยี่ยม3 วัน 3 คืนนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตแล้วไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะตามไปด้วยหรือเปล่า นะครับ แม่ออฟกลับแล้วเหรอครับ อ๋อโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกนะ
พรุ่งนี้ไปเกี่ยวข้าวไหมล่ะ
อ๋อนะใช่ใช่อ๋อที่วังเยี่ยมเหรอครับ แม่ไปไหมครับ
ไป
อ๋อโอเคครับ ไปกลับหรือว่ายังไงครับ อ๋อไปกลับ ถ้าไม่มีใครติดรถขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าได้ยินตุมตามบอกว่าไป3 วัน 3 คืนนะครับ
ไปนอนเหรอ
ใช่ คนที่ไปน่าจะไปนอนนะครับ
แม่น่ะไปกลับ
ครับ ถ้าไปกลับโอ๊ตขอติดรถไปด้วยนะครับ ครับ เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้อยากจะแบบว่าอยู่ <laughs> หลายวันนะครับ ถ้าใครไปค้างคืนก็ ติดตามช่องของที่ ไปค้างคืนเนาะแต่ว่าโอ๊ตอาจจะไปกลับเนาะถ้าพี่เอ็มเดอร์ไม่ไป ยังไงก็โอ๊ตจะอยากไปเนาะพรุ่งนี้นะครับ ก็ เนาะเดี๋ยวจะไป list โปรแกรมนะครับ นี่นะครับลุงพลก็ ทุกๆที่ที่ลุงพลไปนะครับ ก็จะมีแฟนคลับที่จะมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ เมื่อกี้โอก็ได้ถ่ายรูปให้เนาะเป็นช่างภาพ มือสมัครเล่นให้นะครับ ญาติธรรมนะครับ ก็มากันเยอะเลยนะครับ นะครับ ตามธรรมเนียมของคนไทยนะครับ ก็จะมีแผงหวยมาขายนะครับนี่ ครับมีแผงหวยมาขายเนาะ นี่ โอ้มีมะพร้าวหลายแขนงเลยกล้วยหลายเครือเนาะ เนี่ยครับ กล้วย <laughs> ผูกติดกับเสานะครับ แลดูเหมือนกล้วยที่เกิดขึ้นเองเลยเนาะตอนแรกอ่ะอ๋อจริงๆแล้วเป็นกล้วยที่แบบว่ามาติดกับเสานี่เอง นี่ลุงพลนะครับ มอบกับความสุขคืนความสุขให้กับแฟนคลับนะครับ โดยการถ่ายรูปนะครับ นั่นเป็นความเป็นกันเองมาให้ความเป็นกันเองมากเนาะ ศาลาธรรมพึ่งบุญครับ ครับสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับโอ๊ตด้วยนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ครับ ขอบคุณครับ